อยากซื้อแต่ว่าไม่มีเงิน เวลาแม่มาคนหนูก็ไม่มีก็ต้องยืมเพื่อนสองหมื่นบาทนะคะสิบเดือนประมาณล้านหกค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องโบนะคะ อายุยี่สิบเจ็ดนะคะ มาจากพม่าค่ะ เข้ามาไทยตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปี แล้วก็เข้ามาทำโรงงานเย็บผ้าค่ะ ได้วันละสามร้อยบาท เดือนละเก้าพันนะคะ คือแบบก็ต้องมีค่าเช่าด้วย ก็ต้องส่งให้พ่อแม่ทุกเดือน เพราะว่าหนูเป็นคนโตที่ก็ต้องเลี้ยงน้องๆหกคน เป็นคนโตที่ก็ต้องเลี้ยงครอบครัวนะคะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งมีโควิดใช่ไหมก็เลยส่งให้แม่ไม่ได้ทุกเดือนแล้ว เวลาแม่มาคนหนูก็ไม่มีก็ต้องยืมเพื่อน ตอนนั้นยืมเพื่อนมาสองหมื่นบาทนะคะ มีดอกด้วยแม่ไม่รู้หนูก็เลยแอบส่งให้แม่หนูก็เลยคิดว่าอุ้ยมีหนี้อยู่ด้วย แล้วก็ต้องส่งให้แม่ทุกเดือนด้วยหนูก็เลยเครียดว่าก็ต้องทำยังไงดีก็ต้องมีเงินเยอะๆ แล้วก็วันหนึ่งแม่ไงเขามาบอกหนูว่าเขาไงอยากได้มอเตอร์ไซค์เก่าๆมือสองมือสามก็ได้ให้ขายได้ก็พออยากได้สักคันหนึ่งเพราะว่าจะไปตลาดก็หนูว่าไม่มีเพราะว่าขนาดหนูมีหนี้อยู่หนูจะซื้อให้ได้ยังไงคะหนูก็เลยคิดว่าอยากต้องทำงานสักอย่างแล้วอยากได้เงินเพิ่มหนูเครียดหนูอยากร้องไห้เลยอะเพราะว่าหนูอยากให้แม่ได้หนูก็เลยเสียใจมากถ้าหนูมีซื้อให้มอเตอร์ไซค์มาใหม่สักคันหนึ่งแม่จะภูมิใจแค่ไหนแต่ว่าไม่มีทางอยากซื้อแต่ว่าไม่มีเงินเพื่อนหนูไงเขาเรียกติดต่อหนูเห็นเขาก็ทำงานอันนี้ทำมาแอปต่อปีนี้เขาบอกว่าเขาได้เงินแล้วเขาใช้นี่อุ้ยใช่เหรอเพราะเรามีหนี้ไงตรงกับชีวิตหนูหนูก็เลยเออท้าเขามาว่าเป็นยังไงเขาให้ฝ่ายไลฟ์บอสภูผาค่ะหนูก็เลยเข้าไปเจอไลฟ์บอสภูผาก็เลยบอกเขาว่าเออจะจะถามแต่ว่าหนูไม่มีเงินหนูไปยืมเขาอีกจะห้าพันได้ไหมตอนนั้นหนูรู้สึกว่าสักวันหนึ่งหนูไม่อยากขอยืมตังค์คนอื่นแบบนี้แล้วหนูก็ต้องทำให้ได้ค่ะตอนนี้จากสองโรงงานเมื่อก่อนวันละสามร้อยบาทนะคะตอนนี้วันละสามหมื่นบาทค่ะรายได้สิบเดือนประมาณล้านหกค่ะรายได้รวมนะคะล้านหกแล้วค่ะจะล้านเจ็ดแล้วดีใจว่าไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะคะหนูจะพายวันเกิดแม่ค่ะหนูซื้อให้แม่มอสายแม่ค้าใหญ่ๆเบลเลอร์เบลล่าแล้วหนูบอกวันนั้นหนูจะทำให้ได้นี่ก็หนูทำได้แล้วค่ะหนูก็ทำให้แม่ยิ้มได้ตอนนี้นะคะแม่อยากได้อะไรแม่มาขอหนูก็ให้ตลอดก็ต้องขอบคุณเพราะครูพามากๆนะคะที่ทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นคือแบบพูดภาษาไทยไม่เป็นเขียนไม่ได้อ่านไม่ออกแล้วก็ไม่มีประสบการณ์ออนไลน์ทำได้นะคะตอนนี้ชีวิตหนูดีขึ้นทำให้แม่สบายใจหนูก็เลยก็ต้องขอบคุณระบบนี้มากๆนะคะถ้าไม่มีบอถ้าไม่มีระบบนี้นะชีวิตหนูตอนนี้ไงเหมือนเดิม